ค่ะ มื้อนี้นางสิพาแจ่วเห็ดไคเด้อค่ะ ค่ะ มันก็สิมีอยู่ประมาณนี้ค่ะ ก็สิเป็นเห็ดเป็น อ่า หอมกระเทียมแล้วก็พริกนะคะ เครื่องปรุงมีอยู่สองอย่างนะคะ ก็คือชูรสกับเกลือนะคะ ก็โขลกพริกก่อนค่ะ พริกที่เราเผา โขลกแบบละเอียดเด้อค่ะ บ่หยาบ ใส่ชูรสเพราะว่าผู้ใดบ่กินบ่ใส่เด้อค่ะ บ่ดราม่าเด้อค่ะ ผงปรุงฟรี เทียมกับพริกที่เผาแล้วนะคะ ใส่เพื่อให้มันมีกลิ่นหอมเนาะค่ะ เราสิบ่ได้ใส่ต้นหอมกับผักชีเนาะค่ะ ใส่ตามที่หาได้หา หามีนะคะ โขลกให้เข้ากันก่อนค่ะ เห็ดไปโขลกทีหลังค่ะ ค่อยค่อยลงเด้อค่ะ บ่ใส่ทีเดียว เพราะว่าค่อยค่อยลงทีละไม้ อ่า เราสิโรยเกลือตามนิดหนึ่งเด้อค่ะ บ่ให้ บ่ให้ อ่า ตำยากเนาะค่ะ ใส่หลายก็สิเค็มเด้อค่ะ เห็ดเค็มกินบ่ได้เนาะค่ะ เห็ดตะไคร้ซื้อมาจากทางเหนือนะคะ ร้อยหนึ่งได้ส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้อง ดอกตูมเพิ่น แถวแถวลำพูน ลำปางค่ะ เจ้าขายข้างทาง ประมาณนี้เด้อค่ะ บ่ใส่หลาย ไผบ่กินบ่ใส่เด้อค่ะ ก็มีอยู่ส่ำนี้เด้อค่ะ เครื่องปรุงของตำแจ่วเห็ด ถ้ามีหอมก็ใส่หอมเด้อค่ะ พอดีนางบ่มีหอม ไอ้หอมสดนะคะ ต้นหอมผักชีน่ะ มาเผาใส่เอา ส่ำนี้ล่ะค่ะ ก็ชิมเบิ่ง ถ้าบ่ อั่น ถ้าบ่นัวก็เราเติมปลาร้าลงไปค่ะ แต่บาง บางท่านเพิ่นบ่เติมเดะค่ะ เพิ่นสิใส่แต่เกลือกับชูรส ประมาณนี้ล่ะค่ะ แซ่บแล้ว คลิปนี้นาขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ